ข้อ 3เขาบอกว่า ลวดตัวนำความร้อนต่อกับความต่างศักย์220 โวลต์ นะความต่างศักย์สัญลักษณ์คือตัวอะไรครับ ตัว V นะ V นะครับมีค่าเท่ากับ220 โวลต์ นะครับจุ่มลงในถ้วยกาแฟที่ทำด้วยฉนวนนั่นเองครับ นี่เมื่อทำด้วยฉนวนเกิดอะไรขึ้นครับ นะถ้วยกาแฟเราจะไม่นำมาคิด เพราะมันเป็นฉนวน ก็หมายความว่ามันไม่มีการถ่ายโอนพลังงานไปยังฉนวนไม่เหมือนกับกระป๋อง นะถ้าเกิดโจทย์ประมาณนี้นักเรียนไม่ต้องเอาถ้วยกาแฟมาคิด นะฉะนั้นเราจะคิดเฉพาะอะไรครับ เฉพาะของเหลวที่อยู่ในถ้วยกาแฟเท่านั้น โอเคเนาะ นะครับฉะนั้นเราจะไม่คิดว่าถ้วยกาแฟมีมวลเท่าไหร่มีค่าความจุความร้อนของถ้วยกาแฟเท่าไหร่ โอเคไหมครับนะเพราะว่ามันเป็นฉนวน นะเราเทียบเคียงว่ามันไม่ร้อนแต่จริงๆแล้วมันร้อนนั่นเองครับแต่โจทย์ไม่ได้บอกอะไรมาให้เราก็เลยไม่คิดมัน โอเคไหมครับถ้วยกาแฟนี้บรรจุน้ำอยู่เท่าไหร่ครับ200 กรัมฉะนั้นมวลของน้ำเท่าไหร่ M น้ำนะครับมีค่าเท่ากับอะไรครับ200 กรัม200 กรัมนะครับ หรือมีค่าเท่ากับ 0.2 ถูกไหมกิโลกรัม ทันไหมครับนะพบว่าทำให้อุณหภูมิของน้ำเปลี่ยนไป จาก 20 องศาเซลเซียสไปเป็น 70 องศาเซลเซียสฉะนั้น T1 เท่าไหร่ครับ T1 คือ 20 องศา C เปลี่ยนไปเป็น T เลยครับ T2 มีค่าเท่ากับ 70 องศาเซลเซียส ถูกไหมอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ นะในใช้เวลาเท่าไหร่ครึ่งนาทีบอก T มาให้นะครับครึ่งนาทีคือเท่าไหร่ครับ ครึ่งนาทีก็คือ30 วิเนาะ30 วินาที ทันไหมทันไหม จงหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านลวดขดนี้ ให้หาค่า I ครับ นะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ในหน่วยอะไรนะแอมแปร์นะ กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ถูกไหมครับ กำหนดให้ค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำมีค่าเท่ากับ 4.2 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวิน โอเคไหมครับ นะเรียนข้อนี้มาอีกแล้วครับนะเนาะคล้ายกับลวดตัวนำเมื่อกี้นี่ไหม คล้ายเลยแต่นักเรียนเห็นคำว่า 4.2 กิโลจูลไหม นะครับนะลวดตัวนำเนี่ยพลังงานไฟฟ้ามันปล่อยออกมาเป็นอะไรนะเป็นจูลนะครับเขาไม่ได้บอกมาเป็นหน่วยอื่นเลยไม่ได้บอกมาเป็นหน่วยอะไรแบบนี้หมายความว่าพลังงานความร้อนที่เกิดจากลวดตัวนำหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ช่างมันจะออกมามีหน่วยเป็นจูลฉะนั้นเวลานักเรียนแทนค่า C ของน้ำนักเรียนอย่าลืมนะครับนักเรียนต้องใช้ค่า C มีค่าเท่ากับ 4.2 คูณ 10 กำลังไร3นะครับเพราะมันเป็นกิโลจูลอยู่ฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมใช้ C ตรงนี้นะ C ตรงนี้ต้องมีค่าเท่ากับ 4.2 คูณ 10 กำลังไรครับคูณ 10 กำลัง 3 นะ โอเคไหมครับมีหน่วยเป็นจูล นะมีหน่วยเป็นจูลต่ออะไรครับ ต่อกิโลกรัมคูณอยู่กับเคลวินนะครับ นะอย่าลืมเด็ดขาด นะบางคนลืมใช้แค่ 4.2 อย่างเดียว นะครับมันก็จะผิดนะครับอ่ะอันนี้โจทย์บอกว่า นะเขาใช้ลวดตัวนำที่มีความต่างศักย์220 โวลต์นะครับเราก็ต้องไปหาพลังงานความร้อนถูกไหม พลังงาน อะไรครับ ความร้อน ของลวดถูกไหมครับ นะก็คือตัว W จำได้ไหม W ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ P คูณ T เหมือนเดิมเลยแต่ P ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ ให้อยู่ในรูปของกระแสไฟฟ้ากับคำว่าความต่างศักย์ไฟฟ้า ฉะนั้น P จะมีค่าเท่ากับ I คูณอยู่กับ V ฉะนั้นพลังงาน ความร้อนหรือพลังงานที่ได้จากลวดตัวนำก็จะกลายเป็น I คูณ V คูณ T เห็นไหมครับอันนี้คือพลังงานความร้อนที่ได้จากลวดตัวนำหรือลวดความร้อนส่วน Q ของใครครับ Q ของน้ำเนี่ยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิถูกไหม ฉะนั้นเราจะใช้อะไรครับ mc delta T ถูกไหมครับอ่ะเราก็เริ่มเลยครับนะเราก็จะได้ออกมาเป็น Q อะไรครับ Q ของพลังงาน Q ของใครครับ Q ของลวดตัวนำถูกไหมมีค่าเท่ากับ Q ของอะไรครับ Q ของน้ำถูกไหมครับ หันนะ Q ของลวดตัวนำก็กลายเป็น I คูณ V คูณ T มีค่าเท่ากับอะไรครับ นะ mc delta อะไร delta T ทันไหม ทันนะครับอ่ะโจทย์เราก็แทนค่าลงไปเลยครับ นะ V คือ220โวลต์เพราะ I เนี่ยเราไม่รู้โจทย์ให้หาก็คูณด้วยอะไรครับ220โวลต์คูณด้วยเวลาเท่าไหร่ครับ30วินาทีเดี๋ยวครูใส่เครื่องหมายคูณแทนนะ โอเคไหมอ่ะคูณ220โวลต์ คูณด้วย30วินาที ทันไหม ทันนะอ่ะมวลเท่าไหร่ครับมวลของน้ำ 0.2 คูณด้วย C คือ 4.2 คูณ 10กำลังอะไรครับ10กำลัง3นะ อย่าลืมนะตรงนี้อย่าลืมนะครับเดลต้า T คือเปลี่ยนจากอะไรไปเป็นอะไรเดลต้า T นะเดลต้า T มีค่าเท่าไหร่ครับ นะเดลต้า T ครูใส่เดลต้า T ตรงนี้นะ เดลต้า T อุณหภูมิที่มันเปลี่ยนไปก็คือเปลี่ยนจาก อะไรครับ20ไปเป็น70ฉะนั้นตรงนี้มีค่าเท่ากับ70ลบด้วย20ถูกไหมก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ50เนาะ ทันไหมตรงนี้มีค่าเท่ากับ50ทันเนาะอ่ะโอเคนะครับอ่ะเราก็ลองดูซิว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เราทำตัวไหนดีอ่ะตัดได้ไหมครับนักเรียน นะตัดได้ไหมสองข้างมีอะไรที่มันสามารถตัดได้บ้าง นะครับครูเอา50ตัดกับ30 นะครับ ได้ไหมหรือย้ายสมการก่อนอ่ะบางคนบอกย้ายสมการก่อนครูเราจะได้ตัดได้ง่ายกว่าอ่ะย้ายก็ย้าย ครูจะกลายเป็น 0.2 คูณ 10กำลังอะไรครับ กำลัง 3 คูณด้วย 50 หารด้วย220 นะครับ คูณด้วย 30อ่ะตอนนี้เราเห็นมันชัดเจนแล้ว0ต่อ0ถูกไหมครับนะ0.2 กับ 5 นี่คือมีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมหายไป ทันไหมครับ ไม่งงนะ นะครับนะข้างบนก็จะเหลือ 10กำลัง 3 ก็คือเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับอ้าวเอา 4.2 คูณไปทิ้งไว้ไหนนะครับนะเอาใหม่เอาใหม่นะแค่เริ่มใหม่ข้างบนเริ่มใหม่นะ ข้างบน 4.2 หายไปนะครับ 0.2 คูณ 4.2 คูณด้วย 10กำลังอะไรครับ 10กำลัง 3 คูณด้วย 50 นะครับ มีคนบอกครู 4.2 หายนะเอาใหม่นะตัดนะครับ แล้วก็เลข 5 กับ 0.2 หายไป นะข้างบนเหลือ 4.2 คูณ 10กำลัง 3 ก็คืออะไรครับ 4,200 นะครับ4,200 หารด้วย 220 นะครับ 0 ตัด 0 เหลือ 420 หารด้วย 22 ได้เท่าไหร่ครับ นะ มี 3 อีกตัวนึงไหนมี 3 อีกตัวนึงคูณ 3 ด้วย นี่คูณ 3 นะครับนะมีค่าเท่าไหร่ครับ 420 หารด้วย 66 นะครับทันไหม420 หารด้วย 66 ได้เท่ากับ 6.36 มีหน่วยเป็น แอมแปร์ นะครับนะ ทันไหมเนี่ย ทันนะครับ นะเราก็ได้เอามาเป็น ก็ต้องใช้กระแสไฟฟ้า 6.36 แอมแปร์ ในการทำให้น้ำ 200 กรัม เปลี่ยนอุณหภูมิจาก 20 องศาเซลเซียสไปเป็น 70 องศาเซลเซียสที่ความต่างศักย์เท่าไหร่นะ 220 โวลต์